สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึงนะครับผมทอมนะครับ วันนี้ได้มาเจอ แฟนเพลงทุกๆคนนะฮะแฟนเพลงพี่ตู่ และแฟนเพลงพี่ว่านนะครับขอให้ทุกคนส่งเสียงดังๆพร้อมกันดังๆได้ไหมครับ ใครที่ยังไม่พร้อมที่จะ move on นะฮะ ใครที่ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ทุกคนนะครับช่วยร้องเพลงนี้ดังๆและปีหน้าขอให้ได้แฟนใหม่ที่แซ่บกว่าเดิมนะ แค่เพียงโอกาสได้แก้ตัว เคยได้ทำพลาดไป ขอบคุณมากครับ TomIsara นะครับ ผมไม่ได้ปล่อยเพลงมาประมาณสองปีแล้วนะฮะเพลงต่อไปเป็นเพลงใหม่ของผมเองที่เพิ่งปล่อยมาเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ใครที่อยู่ในโมเมนต์แบบนี้นะฮะใครที่อยู่ใน ความรู้สึกที่คุณกำลังประคับประคองความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่แล้วมันไม่สามารถเดินต่อไปข้างหน้าได้แล้วนะฮะ อยากให้ ช่วยกันร้องดังๆแล้วกันนะฮะ
พี่ต้อยพี่อ้อยคือพี่ตู่นะ พี่จับมาให้พี่ตู่ โอเคพี่อ้อยแบบแบบแบบ
เพลงนี้ที่ใครที่ยังไม่เคยฟังนะครับอยากให้ตั้งใจฟังนะฮะเพราะถ้าไม่ตั้งใจฟังแล้วคุณจะฟังไม่รู้เรื่องนะฮะ ตั้งใจฟังนิดนึงนะฮะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกลับไปดู YouTube วันนี้นะครับไม่ใช่ที่ของฉันนะฮะ
สองเธอ เหลือ ที่ว่างที่อยู่ในใจ เว่างเปล่า วันเข้ากันไหวไหม ใครกันที่ยังอยู่ข้างใน ว่ายากเย็นแค่ไหน ที่ต้องทำใจ ให้ปล่อยมือเธอ ใคร เขาคิดว่าเราสองคน จะต้องไปได้ไกล จับมือกันไว้เถอะนะ โลกที่ไม่มีใคร ที่เราแล้วรักมาต้องเดินไป มีเพียงหัวใจที่มันสวนทาง เก้าอี้ตรงนี้จะมีใครนั่งหรือเปล่า ถามในใจเบาๆไม่ให้เธอได้ยินไม่มีสิทธิ์แม้จะเสียดายคงไม่ใช่ที่ของฉันฉันรู้ดี และสักวันคงจะมีใครมาแทนที่เธอและฉันเองต้องเข้าใจว่าฉันไม่ควรให้เธอ ไม่ต้องการ ไปนะที่เดิมสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าจะสดใสแม้ว่าที่รักเราเขากันได้เนาะเคยทิ้งกัน ทำให้สุดท้าย แม้จะก็ไว้มันคงไม่เข้าใจ เลยวิ่งมากันเราไปหา แม้เธอจะอยู่ตรงนั้น ที่มันสวนทางเก้าอี้ตรงนี้จะมีใครนั่งหรือเปล่า ถามในใจเบาๆไม่ให้เธอได้ยินไม่มีสิทธิ์แม้จะเสียดายคงไม่ใช่ที่ของฉันฉันรู้ ดี และสักวันคงจะมีใครมาแทนที่กันและฉันเองก็เข้าใจว่าฉันไม่ควรไม่ควร ไม่ควร ไปนั้นที่เดิม
ฝากด้วยนะครับผมฝากด้วยนะฮะเพลงใหม่ที่เป็นเพิ่งปล่อยนะฮะ อย่างที่ทุกคนรู้นะฮะวันนี้ก็มาครบทั้งสามคนเลยนะฮะเป็นคอนเสิร์ตนอนบ้านเพื่อนนะครับ เมื่อกี้พี่ตู่เล่นไปแล้วผมเล่นไปแล้วผมยังเหลืออีกเพลงหนึ่งคืออยากให้ทุกคนช่วยกันร้องดังๆแบบที่เมื่อกี้นี้ทุกคนร้องกับพี่ตู่บ้างอยากให้ทุกคนกรี๊ดผมดังๆเหมือนที่เมื่อกี้ทุกคนกรี๊ดให้พี่ตู่บ้าง
ครับผม ทอมทอมอยากให้เขากรี๊ดให้ทอมดังๆไหมครับทอม
ครับ
ทอมเดินลงไปกอดสักคนหนึ่งเลยฮะแค่นี้จบจบเลย เพลงเพลงไม่ต้องร้องแล้ว
ถ้าผมลงไปก่อนแล้วจะคิดป่ะครับ
จริงๆ
คิดเหรอครับ
เอ่อ
พี่ตู่เลือกให้ผมได้ไหม
ให้พี่ตู่เลือกให้อะครับ
พี่ตู่เลือกให้ผมแล้วกัน อะไรนะ
ให้พี่ตู่เลือกให้ใช่ไหมครับผม
ให้พี่ตู่เลือก
ได้ครับผม
พี่ตู่เลือกให้ผมก่อนคนนั้นแหละ
ข้างหลังนี่คือยัดมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกให้เลย ถ้าพี่ตู่เลือกให้พี่ตู่เลือกน้องผู้ชายคนนี้โอ้โหเสื้อขาวนี่
กอดให้แน่นๆเลยทอมเธอเธอมานี่มาเธอ
กอดให้แน่นๆเลย
เธอเธอมานี่เธอ
เอาไม่ใช่ทอม
ขอบคุณมากครับ
นะ
Yeah
น้องเขาแมน แมนอยู่
yeah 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 เห็นไหมผมก็อันเนี้ยคือไม่ได้คิดอะไรกันไงก็กอดได้ไม่เป็นไร
อ่าอ่าอ่า ครับผมไม่ใช่ที่ของฉันนั่นแหละครับผม อยากฟังเพลงอะไรของทอมอีกครับผมเอาจริงทอมไม่จำเป็นจะต้องร้องแค่เพลงเดียวนะจริงๆอ่ะอยากร้องกี่เพลงก็ร้องไปเถอะ แฟนคลับทอมเยอะแยะวันนี้ จริง ข้างหน้าเนี่ย
สวัสดีครับ
ข้างหน้าเนี่ยเอาจริงมองไปมีแต่เชอร์รี่เป็นไร่เชอร์รี่ นะฮะ สวย อ๋อสวนสวนเชอร์รี่
สวนเชอรี่สวนเชอรี่
สวนเชอร์รี่ ขอโทษ ไร่ข้าวโพด
แล้วดีจริงๆแล้วขอบคุณนะฮะขอบคุณที่ติดตามนะครับผมก็ ปีนี้เราก็จะผ่านผ่านพ้นปี สองพันสิบเก้า ไปด้วยกันเนาะ
อยากฟังทอมร้องเพลงลูกทุ่งเหรอฮะ จดหมายอะไรฮะ
จดหมาย
อยากฟังทอมร้องเพลงลูกทุ่งอ่ะถาม
อยากฟัง แต่ยังไม่มั่นใจเลยนะครับว่าจะจดหมายฉบับสุดท้ายหรือจดหมายผิดซองดี ซึ่งจดหมายผิดซองนี้รู้สึกจะเป็นของเอ่อ เจ๊มนต์สิทธิ์คำสร้อย
อ่า
อะไรนะ เอาจริงๆเหรอ เอาเพลงเอาเพลงอะไรครับ
จดหมายผิดซองเควินเควิน เดี๋ยวถามเควินมาหนึ่งเควิน you know จดหมายผิดซอง
you know จดหมายผิดซอง
อ่าไม่รู้ ยากแล้วดิ
โอเค สาวบางโพ อะไรนะ จริงเหรอครับ
เอางี้
ขนาดถ้าถ้าผมร้องเพลงอะไรก็เพราะตอนนี้นะครับเพลงไม่ใช่ที่ของฉันผมอะยังไม่สองล้านสักทีเลย
ทอม
รออยู่ว่าสิ้นปีนี้มันจะสองล้านหรือเปล่า
ทอมทอมพี่พี่ตู่ปล่อยมาก่อนทอมเกือบเดือนหนึ่งได้นะ ตอนนี้อยู่ล้านเก้ามาประมาณอาทิตย์กว่าแล้ว คุณนั่งดูทุกวันเลย
เอาจริงนะ
เพิ่มวันละสามพันเพิ่มวันละสองพัน
ทุกวันนี้คือเราปล่อยเพลงกันเองเนี่ยก็ช่วยกันดูสลับกันดูแลก
สลับกันดูจริง
เมื่อกี้เมื่อกี้ก่อนขึ้นก็แลกกันดูไปทีนึงแล้ว
อ่าดูเพลง
ก็ดูเพลง
ดูด้วยดูเพลง
เนี่ยเออ เนี่ยเราเป็นคนอย่างเงี้ยไม่ค่อยคิดดีอ่ะ คือวันนี้ผมว่า ถ้าเรามัวแต่คุยแบบนี้เราจะไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่พร้อมจะช่วย
เราเรายิ่งว่านขึ้นมาแล้วด้วยเนี่ย
เออ
ว่านก็จะจะคุยเกินเบอร์เราไปมากเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรามาฟังเพลงกันดีกว่าดีไหมครับ
โอเคฟังเพลงดีกว่า
จดหมายผิดผิดเบอร์ผิดซองอะไรนะ
จดหมายผิดเบอร์
อย่าพึ่งเลยนะเพราะว่าเควินเนี่ย
เราไปลงหมดแล้ว
เกิดไม่ทันเพลงนี้จริงๆครับผม
สารเควินเขา โอเค เจ็ด
เควินยังเข้าใจว่าจดหมายผิดซองอยู่ There you go.
ผมเชื่อว่าทุกๆปีนะฮะ มักจะมีคนโสดมากกว่าคนที่มีคู่อยู่แล้ว ถ้าคุณคุณหนึ่งในคนโสดนะฮะช่วยร้องดังๆใครที่ช่วยผมร้องขอให้มีคู่ไวๆแล้วกันนะฮะ
เธอ ตัวเองนานเหลือเกิน ไม่เคยเข้าไปเดิน ไม่แปลกใจเลยที่ไม่มีคู่ครอง เธอ ใครหลายคนมาก่อนฉันเองก็ยังคงรอแต่ไม่กล้า จะทำฉันได้ ถ้าหากรักนี้ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าวเธอก็จะรู้ว่ารักหรือเปล่า อาจจะไม่แน่ใจ อยากให้เขารู้ฉันคงต้องแสดงออกไม่ใช่ให้ใครเขาบอกหรือว่าให้เขาเดาเอง ว่ารักเธอ คุย อึดอัดใจมานานหลายปี ไม่กล้าใกล้เธอสักที เย้ เธอกี่ครั้งก็ยังเป็นอยู่เช่นเคย คุยกับตัวเองทำไมต้องกลัวเจอที่ไรใจมัน รู้ ทั้งที่บอกกับตัวเองอยู่เรื่อยมา ถ้าหากรักนี้ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าวเธอก็จะรู้ว่ารักหรือเปล่า อาจจะไม่แน่ใจ อยากให้เขารู้เธอเองต้องแสดงออกไม่ใช่ให้ใครเขาบอกหรือว่าให้เขาเดาเอง ว่ารักเธอ เธอเธอรักเธอ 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 เธอรักเธอ Oh baby ใครจะใจคิดเอาเองว่าเธอนั้นมีใจ ก็ง่ายเกินไป หรือว่าหลงตัวเองเอ่ยไม่เลยว่ารักไม่ต้องเกรงใจใคร จะอยากอะไร แค่บอกว่าฉันรักเธอ ถ้า หากรักนี้
อาจยังไม่แน่ใจ อยากให้เขา รู้ แค่บอก ก็ได้โปรด เขาอาจจะบอกว่ารัก เธอ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ